สวัสดีครับ พบกับเราช่อง PCC Trader นะครับ วันนี้จะพามาชมลิฟต์กระเช้านะครับ ขนาดความสูง แปด เมตร ใช้งานโดยแบตเตอรี่นะครับ ลิฟต์ตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงแล้วก็การใช้งานง่ายทีเดียวเลยนะ ระบบ safety สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดกันโมเดลเนี่ยจะเป็นรุ่น SV ศูนย์แปด บี นะครับ เป็นยี่ห้อ AICHI นะ แพลตฟอร์มเนี่ยสูง เจ็ดจุดเก้า เมตร หรือ แปด เมตรนะฮะ รับน้ำหนักตัวเนี้ย สองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ คนสองคนกว่านะฮะ พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือขึ้นไปได้ ตัวล้อเนี่ยจะเป็นแบบล้อยางสีขาว ตัวนี้ข้อดีของมันคือเข้าโรงงานบิดตัวจะไม่มีรอยยางเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เขาทำดีไซน์ไว้สำหรับเข้าโรงงาน ต่อไปก็จะมาดูชุดนี้ ตรงนี้จะเป็นชุดควบคุมของเขานะฮะ ตรงนี้จะเป็นชุดสายชาร์จ ซึ่งข้อดีของลิฟต์ตัวนี้เนี่ย ชาร์จได้ทั้งไฟบ้านเราไฟที่ประเทศญี่ปุ่น ก็คือ range มันไฟ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยยี่สิบ เลยนะครับ ข้อดีของมัน เราไม่ต้องมาแปลงไฟที่นี่นะ ชาร์จได้เลยนะครับ โอเค ระบบการควบคุมเนี่ย ควบคุมได้สองทางก็คือว่าควบคุมที่ตัวนี้ที่พื้นฐานมัน แล้วก็บังคับมันด้านในได้นะครับ เดี๋ยวจะลองบังคับให้ดูนะครับบอกระดับแบตเตอรี่นะครับ ชั่วโมงการทำงานครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเทสให้ดูนะตากล้องขึ้นมาด้วยไหม โอเค หลักการทำงานก็ไม่ยากครับ ตอนนี้เป็นปุ่ม safety ถ้าเกิดปัญหาอะไรเนี่ยเรากดมันก็จะหยุดการทำงานทันทีนะครับ ตัวบังคับก็มีเดินหน้าถอยหลัง เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย แค่นี้ฮะ ยกกระเช้าขึ้นลง เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูนะ อุปกรณ์ safety อีกหนึ่งอันคือ ถ้าเราบังคับอยู่ด้านบนแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่เหยียบคันเร่งตรงนี้ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ เราต้องเหยียบเสมอ โอเค โอเค จะลองยกตัวขึ้นนะครับ เนี่ยถ้าเราไม่เหยียบเนี่ยเดี๋ยวตากล้องลองแพนไปที่เท้านะฮะผมปล่อยเท้าปุ๊บมันก็จะหยุดทันทีมันเป็นระบบ safety ของที่เขาดีไซน์มานะครับ ถ้าเราไม่เหยียบเราทำอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าเราเหยียบปุ๊บก็เหมือนว่าเราพร้อมที่จะทำงาน กดขึ้นต่อมันก็จะทำงานได้นะครับ อีกปุ่มหนึ่ง ปุ่ม emergency stop ถ้าเรามีปัญหากดปุ๊บ มันก็จะหยุด เหมือนกับว่าโดนไฟดูดหรืออะไรก็ตามอ่าถ้าเรากดแล้วเนี่ย มันก็จะทำงานไม่ได้ละ วิธีแก้ไขก็คือดึงขึ้นมา ไฟเขียวขึ้นก็พร้อมทำงานนะครับเดี๋ยวลองยกขึ้นไปดู ไปชมวิวด้านบนกันดู สำหรับลูกค้าที่กลัวความสูงก็ แนะนำนะครับลองมาทดสอบจิตใจตัวเองดู นะครับสำหรับผมเนี่ยกลัวมากเลยเป็นครั้งแรกเนี่ยอันนี้เข่าเริ่มสั่นแล้ว นะครับ จะถึงหลังคาโรงงานแล้วเนี่ย หน้าเริ่มซีดแล้วนะครับตอนนี้ การเอาลงก็กดสวิตช์นี้ลงไปนะครับ ข้อจำกัดของลิฟต์ตัวนี้เนี่ย มันจะขึ้นลงอย่างเดียวนะครับ มันจะออกซ้ายออกขวาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะเข้าไปทำงานในที่ที่เราต้องการเนี่ยเราจะต้อง mark ตำแหน่งเขาไว้นะฮะแล้วก็ขึ้นไปทำงาน เสร็จก็ลงมาแค่นั้นเองนะครับ โอเค ราคาไม่แพงเลย อ่าเดี๋ยวลองขับซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา อ่า อ่าเข้าร่มฝนตก เออ หลักการของลิฟต์ตัวนี้เนี่ยคร่าวๆเนี่ยก็ จะมีปั๊มไฮดรอลิกแล้วก็ใช้ระบบไฟไปสั่งงานปั๊มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลรักษาเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ทำได้ไม่ยาก ดูมันตรวจเช็คระบบไฮดรอลิกให้สมบูรณ์ก็พอนะครับ อย่าให้น้ำมันขาด แล้วก็เช็คแบตเตอรี่แบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบเติมน้ำกลั่นได้นะฮะ อ่า ตอนนี้เริ่มหน้าซีดอีกแล้วนะครับ ขึ้นมาอีกแล้ว อ่าผมคิดว่าพอก่อนแล้วกันนะ อ่าแล้วก็จะแนะนำวิธีการชาร์จแบบง่ายๆ เราก็ผลักกุญแจเนี่ยอยู่ในตำแหน่งกลางปิดอยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือไฟบ้านนะ ไฟบ้านประเทศไทย เห็นไหมฮะว่าใช้งานได้เลย เวลาชาร์จเนี่ยก็จะมีปุ่มไฟสีเขียวๆกระพริบขึ้น ก็แสดงว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับ ถ้าชาร์จเต็มไฟเขียวจากที่กระพริบเนี่ยจะติดตลอด นะครับ ลองเข้ามาซูมตรงล้อดู โอเค เดินหน้าแล้วนะ ถอยหลัง โอเค โอเค ก่อนจากกันเดี๋ยวจะลองทดสอบการบังคับ ด้านล่างดูนะฮะ อ่ะมันจะมีปุ่มสองปุ่ม เมื่อกี้เนี่ยเราบังคับด้านบนเราผลักไปทางซ้าย นะครับแต่ตอนนี้คือถ้าอยู่ตรงกลาง ก็คือปิดแต่ถ้าเราผลักไปทางขวาเนี่ย จะเป็นการบังคับด้านล่างอย่างเดียวนะครับ วิธีการบังคับก็คือว่า สามารถขึ้นลงได้อย่างเดียวนะฮะ ไม่สามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะ เดี๋ยวลองดู เรียนเชิญลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อเรา ศูนย์ หก สี่ ห้า สาม สอง เก้า หก หก สี่ ผมตุ๊บยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะฮะ สินค้าดีมีคุณภาพครับ ฝากลูกค้ากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงาน PCC TRADER ในการนำคลิปต่อๆไปนะ ขอบคุณมากครับ